สวัสดีครับนักศึกษาชั้นปวสนะครับ อันที่แล้วเกิดปัญหากันหลายๆคนในเรื่องของการที่จะบันทึกเสียงแล้วก็ หาจังหวะที่1ไม่เจอนะครับเมื่อครั้งที่แล้วเรา อัดคลิปเรื่องของการนับจังหวะมาให้แล้วนะครับทีนี้มีอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ครับ เป็นตัวคาเบลนะครับตัวนี้นะครับคลิกไปนะครับ บีทที่140ลองคลิกปล่อยดูนะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4สังเกตไหมว่าจังหวะที่มันวิ่งไปเนี่ยมันจะมีเสียงติ๊ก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 ไอเสียงติ๊ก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 ที่น้องๆได้ยินเนี่ยคือเสียงที่มันกำลังนับจังหวะให้เข้าห้องอยู่ 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ทีนี้ถ้าเรามาฟังกับจังหวะเพลงดูบ้างนะครับ กับเพลงสามช่ามันจะลงจังหวะป๊อกป๊อกพอดีเราฟังนะ ตึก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 ดังนั้นถ้าเราเพลงมาใส่เนี่ย ที่ถูกต้องเนี่ยก็ต้องเป็นแบบเพลงมันต้องร้องเร็วขึ้นนิดหนึ่งถูกไหมเพื่อนี่เพลงกีดกันลองฟังดูนะ ตึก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 ไม่เป็นดังใจตึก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 กันเราตึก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 กันด้วยแผ่นฟ้าใจฉันยังดีจะฝ่าไป เห็นไหมว่ามัน ตรงอ่ะแล้วก็มันไม่เหลื่อมกันเลยนะครับเพราะว่า มันถูกนับจังหวะมาอย่างดีแล้วนะครับทั้งนั้น วิธีการทำเนี่ย มีหลายขั้นตอนนะมีหลายแบบบางทีบางคนไม่ถนัดอาจจะปิดเสียงสามช่าไปเลยก็ได้นะแล้วก็ปล่อยให้คาเบลวิ่งเอา ตึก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 แล้วก็มาตัดเฉพาะเท่านี้แล้วก็นับห้องให้มันตรงกันวิธีการอาจจะแบบร้องให้มันตรงก็ได้แล้วเราค่อยมาจับจุดเอานะครับอย่างเช่นปรับลดตรงนี้เอานะครับ นี่ก็จะยืดถูกไหม เห็นไหมว่าร้องกับไอ้ตึกตึกมันไม่ตรงกันเลย เพราะฉะนั้นทำให้มันตรงกันก็คือ ฟัง
แต่ความรักดูเหมือนเลือนลบกันใหญ่ต้องกีดกันเราให้กีดกันเราให้ไกล กีดกันด้วยแผ่นฟ้าในไกลฉันยินดีจะฝ่าไปกีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหว
ไอ้ทริคตรงนี้นะครับไอ้ป๊อกป๊อกตรงเนี้ยคิดว่าน่าจะทำให้น้องๆนับจังหวะกันได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเลื่อนระยะเวลาการส่งให้ส่วนใครที่ส่งมาแล้วเนี่ย ก็ลองทบทวนดูอีกทีว่ามันตรงอย่างของพี่ไหมนะครับถ้ามันตรงอย่างของพี่ก็ถือว่าโอเคแต่ถ้ามันไม่ตรงเนี่ย ต้องรีบไปแก้ไขนะครับเพราะว่าไม่งั้นโดนหักคะแนนส่วนงานชิ้นใหม่ยังไม่มอบให้แล้วกันเพราะว่าเอางานชิ้นนี้ให้มันผ่านกับทุกๆคนก่อนหลายคนบางคนยังไม่ได้ติดตั้งแอปเลยอะยังไม่ได้ติดตั้งโปรแกรมเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็ ตั้งใจกันหน่อยแล้วกันนะครับมันยากนิดนึงนะ โอเคสู้ๆนะทุกคนนะโอเคครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะได้เขียนบีทกันแล้วนะครับรอสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆครับยังไงตั้งใจทำงานกัน